เอาไอติมรูปไหน
วิขี้จะแตกแล้ว อ้าว บอกก่อนว่าครูให้ทำอะไรบ้างไปเรียนพิเศษวันนี้
ไม่บอก
บอก ไม่บอกพี่นั่งทับนะ
จัง จัง
บอกก่อนครูไม่ทำอะไร
ไม่บอก
ไม่บอกใช่ไหม บอกก่อนครูดุไหมวันเนี้ยครูชื่ออะไร ครูชื่อสมหญิง นักเรียนชื่อสมชาย
ไม่
ไอวี่ชื่อสมตุ๊ด
ไม่ใช่คุณครูหนู
จ้า คุณครูหนู
คุณครูหญิง
คุณครูหนูมีนักเรียนเป็นหมู ใช่ไหม
ไม่ใช่ก่อนเลย
ไม่กดไม่กด สวัสดีกล้องอะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไร
สวัสดีครับผม มาบ้านพี่วะ
ผมตูดใหญ่ครับใช่ไหมบอกก่อน ยิ้มสวยๆดิ
สวัสดีครับผมชื่อไอวี่ครับ
พ่อชื่ออะไร
ผมมาเรียนที่นี่ครับ
พ่อชื่ออะไรบอกก่อน
พ่อผมชื่ออาวุธครับ
อาอูดครับแม่ล่ะ
แม่ผมชื่ออาแขกครับ
พี่ล่ะ
ชื่อ อาซอนครับ
อาบอยครับ และผมเป็นคนติดอ่างครับบอก
แต่เงาโกดเดียว
ไม่กดไม่กด นั่งนิทานให้ฟัง อีน้ำลาย บอกเล่านิทานให้ฟังก่อนอีน้ำลายเข้าตา เล่านิทานให้ฟังก่อนไม่มี เล่านิทานให้ฟังก่อน เล่านิทานให้ฟังก่อน
จะเปิดไฟเนี่ย
ทำหน้าผีดิทำหน้าผีใส่ก่อน แม่ ไปไปบ๊ายบาย